กินข้าวพี่น้อง ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม
สบายดีพี่น้อง จนพอสิอิ่มเลยกิน สะอดเนี่ย เผื่อไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จนอิ่มเลยพี่น้อง ป้อนน้องเมฆก็กินไปนำ ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม แกะหมากกระถินบ่ลูก เดี๋ยวพ่อแกะเนาะ นี่ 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 ยำมีรส แกะให้บ่ เอ้า ตดเหม็นได้แม่กินหมากกระถิน ตดเหม็นเหม็นได้ เอ้า ตดเหม็นได้กินกระถิน ตดอุดแม่มัน
ว่าให้ลุง อีบับมาขาย 25,000 วาน
กบนี่ กบเราเลี้ยงบ่ หรือกบนา
มันจะขุดเอา
มื้อนี้เมื่อยพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปงาน พักผ่อนหย่อนใจก่อน อยู่อนามัยไปก่อยเรือนซานก่อน
ลูกจะเห็น
ก็อีหลังเสือสะเบิด ไปเด็ดถิ่มจนเบิด
ไก่เขาไปสับกิน แล้วตะกาง ไก่ผู
บ่อนอัว
ไปส่งให้เด้อหัวเด้อ แบะเขามากินมะเขือเขาเบิดล่ะ
แบ่มาใส่
จำเหงาเบิดล่ะ มันก็เข้ามงคลเสียกเหรอ เพชรกำลังงามจำเบิด
ดื้อไปใส่ข้อไก่มาหนึ่งวงจร ว่าสั่นก็เอา ข่อยจะเอาเบอร์น้ำสั่งเลย
มันเด้งออกเลยจากโทรศัพท์จะเห็นยังไง มันออกตลอด เขาเองก็บอกเป็นไปทำข้าว
มันยังบ่ทันเพละบันใหม่ต้องดึงออก เพราะมันบ่เสื่อมมันซื่อเนาะ แม่นบ่ เดี๋ยวสร้างกล้องเข้ามาเบิ่งให้ หน่วยละ200,000นะครับบ่เอาหลายหรอก ประมาณนี้ ยิงไปใส่คอกไก่เลย จะได้ฮู้หน้าคนนะพี่น้อง โฉมหน้าคนขี้ลักมันเป็นแนวใด
ติดอยู่ก็ทำไมเนี่ย ง่ายจัง
พอสิได้มีหลักฐานมัดโตเขา
ก็บ่ฮู้คนบ้านอะไรก็บ่ฮู้ของเรา มันจะเห็นว่าเออบักอันนี้ เห็นหน้าผ่านหน้ากันก็โอ้มึงลักไก่กูได้ บักขี้ลักจังจ้ะ
อาจารย์ลงเพชรเหรอ ครับ เบิ้ลละมาเอาตัวแดงมาให้เราเลย ประมาณ
อ๋อก็ตัวแดงข่อยเว้าก็แฮง
เอาไว้เหรอ
ตัว20,000ให้เงินแล้ว มันจะหันยืนจากยังข่อยเลี้ยงหมามันอยากยืน
บ่ให้ออกนอกเรือนเงิน
ใหญ่ทำได้หนึ่งมันก็อยากโตแล้วก็ตาย ถ้าเบิ้งมันก็รอดก็คือรอด
เรื่องของเรื่องย่านมันไปติด หมาแม่แล้วก็ ย่านเขาเบื่อเขามัน
ไปเลย
ไปกัดหมาเขาแล้วย่านเขาเบื่อเขา เอา เช็ดรถสามสิบต้นแล้วมันเอา เกี่ยวกินเกี่ยวต้น
มันตดใส่คู่มือ แซ่บหรือป่นกบนี่ ป่นกบใส่น้ำมันส้มพี่น้องเอ้ย กบนา ก็สิเกลือหมาแมวก่อน ยามกินนั่นในห้องสนั่นหวั่นไหวจะรู้จักบ่ ต้องเกลือให้มันอิ่มก่อน เจ้าพญายังว่าอยู่
พญามารบ่หรือพญาแมว
พญาแมวพญาหมา คนกินน้ำหลัง บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังมีแต่คนย่อข้าวให้กิน มันสำบายค่ะเกิดเป็นหมาเป็นแมวเนาะ หยอกเล่นกันเมื่อคืนเนี่ยกะ เอาไปเลยพี่น้องคลิปนี้กะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ อิ่มแหละ แซ่บอีหลี ป่นปลานี่กะ ป่นกบ